วันนี้เป็นวันเกิดพี่ก้าว
ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ก่อนก่อน
ออกก่อนวันเกิดพี่ก้าว
วันนี้วันที่แปดกันยา
อืม
วันเกิดเก้าวันที่เก้ากันยาแต่พอดีว่าวันที่เก้าเป็นวันไลฟ์จัดหนักเก้าเก้า
ก็ดันดันเกิดเก้าเก้าเนี่ยแหละประเด็นเนี่ย
ก็เลยต้องตั้งแต่มี Shopee มาวันเกิดที่ทำงานหนัก
ก็เลยต้องไปฉลองก่อนวันเกิดวันนี้ก็จะไปทำความฝันของพี่ก้าวให้เป็นจริง เราจะออกเดินทางนะครับไปสู่ สิ่งที่พี่ก้าวต้องการ
นั่นก็คือร้านอาหารอินเดีย เราก็อยากจะชิมความอินเดียอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันว่าก้าวก็ติดตามอาหารอินเดียมาตลอด แต่ว่าในความไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าร้านที่เราจะไปเนี่ยสะอาด ปกติเป็นมาตรฐานที่คนเรากินอาหารต้องสะอาดอย่างนี้ รอบที่แล้วที่ไปกินคืออร่อยมากไง ก็เลยอยากไปซ้ำแบบ อีกสักครั้งหนึ่งอะอยู่ เอ็ม บี เค ร้านชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วอะอะ
มันอยู่ในคลิปรีวิว แซด วี วัน Mark ทู
หรอเออ
อ่า
นั่นแหละ อันนั้นเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ ก็เลยอยากไปกินอีก คราวนี้จะสั่งแป้งพิซซ่าเยอะๆ
ไป เราต้องเดินลงชั้นล่าง นี่ชั้นสองแล้วเราต้องไปชั้น G ตอนนี้กี่โมงเลยเนี่ย
สิบเอ็ดโมงห้าสิบสาม
วันนี้อยากสั่งอะไร
พานิพูริ
พานิปุริ
แล้วก็แป้งพิซซ่า
แป้งพิซซ่า
เอาแป้งพิซซ่าไปจิ้มกับแกง
ร้านชื่ออาลี
อันนี้ว่าอาลีใช่ไหม
อาลีนี่
ชื่ออาลี
เนี่ยร้านอาลีฮะร้านนี้ฮะ ร้านที่พี่ก้าวใฝ่ฝัน
เขาเปิดยังอ่ะ
เขาเพิ่งเปิดเลยเนี่ย <laughs> ก็ครั้งที่แล้วก็มาตอนเขาเพิ่งเปิดอ่ะ
เหรอ
เออ เขาเปิดเวลาเนี้ยแหละ
เหรอ
ไปคุณเดินเข้าไป นี่อาลี Indian food นะฮะ Indian and Thai นะฮะ
เปิดยังคะ เปิดแล้วเหรอโอเค
อ่าไปนู่นไม่อันนี้อันนี้
อันนี้เอามันมีเก้าอี้อ่ะ
โอ้ยลื่นๆเลย
ว้าย
เพิ่งถูเสร็จนะฮะ
แป้งอ่ะแป้งอันนั้นอ่ะคือ plain naan หรอหรือมันคืออะไรนะแป้งอ่ะ
plain นานเออ นี่ไงมีชีสนาน plain naan ทันโดริดา
ทันโดริโรตีโรตีแน่เลยแผ่นโรตี
ไลแอน โรตีเอ
เรียกแป้งพิซซ่าอยู่ได้ปะอ้าวแล้วไอ้นี่ไม่มีหรอไม่เห็นมีในเมนูเลยอ่ะ
อ อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะเออไหนอ่ะหรือเขาไม่มีแล้ว
พานิปุริมีอยู่แล้วก็สั่งเขาได้ มีไม่มีพานิปุริได้ไง
เออตั้งใจกินเลยนะ
อ่าเอาดาวดาว
อันนี้เลย
ครับหนึ่งครับแล้วก็แป้งเอา plain naan หนึ่งแล้วก็โรตี หนึ่งไอ้แป้งกลมๆที่มันกรอบๆเขาเรียกว่าอะไรครับ
นี่เหรอนี่ป่ะ
ปลาบาดำใช่ปลาบาดำพานิปุริหนึ่ง
อัน ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ครั้งที่แล้วยังมีอยู่เลย ไม่มีแล้ว แม่ต้องเสียใจ
แม่ไม่มีแล้วแม่
แนะนำให้หน่อยอีกอย่างหนึ่ง เออเอาอีกอย่างหนึ่ง
One more.
one more
One more.
You recommend?
Which one recommend?
Recommend.
Yeah.
เออ
By lamb shank jo? Lamb shank biryani pe.
แลมคุณอยากลองมั้ยล่ะ
ลองก็ได้ เอาเอาก็ได้ครับ เอาอันนี้
อืมมาซาลาชี
หนึ่ง อ๋อ
Masala.
ผมกินมาซาล่าดีกว่า เอาอันนี้หนึ่ง
อืม
water one เอาแม่เอาอะไร มาซาล่าเป็นสองแล้วกันครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ
<gasps>
ชีวิตพี่ก้าวไม่ง่าย
อ๋อ อดกินนะ
พานิปุริอร่อยมาก
อร่อย
แล้วก็มากินที่ร้านเนี่ยแหละ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเอง
เออก็กินร้านนี้แหละจะกินที่ไหนที่อีกมีที่ไหนที่กินอีกอะ
ทำไมเขาถึงไม่
ผมไม่รู้แหละ
ต้องไปแบบซอยนานาอะไรเงี้ย
ไปนู่นนู่นนู่นพาหุรัต
ไปคุณพาหุรัตเหรอ
สงสัยต้องแบบ
อินเดีย
เป็นแบบ street food จริง
คุณไป Discover กับบีก่อนได้ไหม
ๆ แล้วแหละ ไม่
<laughs> แล้วก็
คุณบีมันท้องเสียง่ายจะตาย
ถ้า ถ้าเอาก็ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็ตายง่ายหรอก
ถ้าเกิดว่าอร่อย
ไปไปไป
ค่อย
ลิตเติ้ลอินเดีย
Little India หมายถึงให้ไปสิงคโปร์เลยแม่บอกอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ลิตเติ้ลอินเดียที่พาหุรัต
อ่ะ
อ๋อแม่บอกว่ามี Little India ที่พาหุรัต
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้เป็นภาคสองที่พี่ก้าวจะลองไป Little India พร้อมผมแล้วกัน นะ
คุณให้คุณให้บีลองก่อน
ไม่ต้องเลย คุณนั่นแหละ
คุณยังจะส่งบีไปอินเดียเลย
ไม่ส่งไปอย่างเดียวไม่มีกลับนะ
อันนี้เราก็ตั้งชื่อคลิปว่าตามหาพานิปุริ
ตามหาพานิปุริที่ Little India อ่า
เออ
โอเค ภาคสองถึงคุณจะไปไม่ได้อย่างซันนี่แต่ว่า
เอาวันเกิดฉิมแล้วกันเลยปะ
ไม่ต้องวันเกิดชิม <laughs> วันเกิดชิมกินอะไรที่มันไม่อินเดียได้ไหม
ไม่ได้ เจ้าของวันเกิดมีสิทธิ์เลือกเหรอ
เอ้า นี่คุณยังเลือกเลยเนี่ย
เอาใช่ไม่ได้ก้าวเลือกแล้วคุณไม่รักษาสิทธิ์
ตอนแรกผมจะไปกินพิซซ่าฮัทด้วยซ้ำอ่ารอดูอาหารครับ
อ๋อไม่มีปวนิปุรีอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพร้อมใจกันร้อง Happy Birthday
ไม่เอาไม่ร้อง
นะ มาแล้วครับทุกคน lamb นะฮะ lamb คือแกะนะครับ นี่กินกับข้าวแบบนี้ และนี้ก็เป็นดาวมั้ง อันนี้แป้งพิซซ่านะฮะ
โน เออเนี่ยอร่อยเนี่ยอร่อย
อันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยแป้งที่พี่ก้าวชอบ แป้งโรตีมั้ง อันนี้แป้งนานสิ่งแรกที่ผมจะทำให้พี่ก้าวได้คือการลองชิมเจ้าสิ่งนี้ดูนะฮะ
เออ
นี่ นี่ดูความนิ่มของมันนี่มันนิ่มแบบนี้ มานิ่มๆเลยนะลองชิมดูนะ เค็มๆออกตุ๋นๆหน่อย ข้าวก็จะเป็นข้าวเม็ดยาวๆแบบที่พี่ก้าวชอบไม่เหม็น
สำหรับ
ไม่เหม็นสาบอร่อยเลยเข้มข้นมาก ออกเค็มๆอ่ะ ใส่ไอ้เนี่ยขาวๆไป
โอ้ยหิว
สมกับที่เขาได้คอมเมนต์จริงๆ ให้พี่ก้าวนั่งทำงานไปก่อนกินแล้วไม่แน่ใจว่าเมนูนี้ชื่ออะไรนะ
หิว
ไอ้ขาแกะที่สั่งไปที่เขาได้คอมเมนต์ตอนแรกอะอร่อยมากก็ ถ้าใครบอกว่ากลัวเหม็นสาบแกะนะ อันนี้ไม่เหม็นเลย ใส่ไอ้ขาวๆแล้วก็ใส่ไอ้เขียวๆเข้าไปเนี่ยไอ้เขียวๆแบบนี้มันตัดเลี่ยน แล้วก็ใส่ไอ้น้ำขาวๆนี่เข้าไปด้วย แป้งเป็นแป้งนานมาแบบร้อนๆเลย อันนี้แป้งโรตีเนี่ย แป้งเนี่ยจิ้มกับ chicken masala นี่นี่ chicken masala ครั้งที่แล้วมากินนะอร่อยมากมากๆมากๆให้แม่ลองกินดาวที่เขาใฝ่ฝันดิไหนผมลองชิมนี่ดาวมันคืออะไร มันเหมือนถั่วจืดๆหน่อยมันๆเค็มอ่อนๆแล้วก็ชาชาของแม่กับชาของผม
มาโซนอล
อ่า ขอบคุณครับอ่ะ
ระวังนี่ดิ
ชามาซาล่าผมนี่
อ่ะ เอ้ยไอ้แป้งนี่ก็ดูดีนะเนี่ยแม่กินแป้งนี้ยังอ่ะ
ชามาซาล่าร้อนๆเลย แป้งไอเนี้ยแป้งชื่ออะไรนะตอนนั้นนะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
แป้งอะไรอ่ะ นั่นน่ะสิ
Papadum.
บาบาดำ
อ๋อบาบาดำ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชิมชาก่อน
เอ้ยมีน้ำก้าว
ใส่เครื่องเทศแล้วก็
แป้งเขาเขาบอกว่ามันคือแป้งปลาปลาดำ
แป้งปลาดำอันนี้ผมชอบผมเคยไปกินที่โรงแรม
เขาให้เราจิ้มกับอันนี้เขียว
เป็นไงแป้งปลาดำ
ๆอร่อยกรอบๆคน
ใช่
คนที่ชอบข้าวเกรียบอะน่าจะชอบ
ผมนี่ผมนี่แหละชอบ อืมนั่นมันบางกว่าข้าวเกรียบอันนี้บางกว่าข้าวเกรียบบางแบบ
อืม อืมอร่อย
เค็มๆอ่อนๆหอมมากจิ้มไอ้เขียวๆเนี่ย
รสชาติดีมาก
รสชาติดีมากอันนี้ผมโคตรชอบอะจิ้มน้ำจิ้มเขียวๆเนี่ยครับ อร่อยมาก
อืมอร่อยมากเลย
พี่ก้าวลองกินข้าวกับแลมดูนะฮะ
คำใหญ่มาก
ในข้าวมีเครื่องเทศด้วย
แกงเขาอะแกงเขาอร่อยอย่างนี้
อันนี้คือแกงไก่
อืม
นะครับ ก็ไก่เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยคุณชอบแป้งพิซซ่าไหมเหรอแป้งโรตีอ่ะ
ใช่ใช่ก็สังเกตดูนะ อาหารเขาอะมันจะต้องมีแบบผสมชีสอะคุณว่าไหมมันอาจจะเพิ่มความไอ้นี่ก็ได้นะความมันความเค็มอะ
อืม ใช่ ใครๆก็ชอบชีสครับ
อืมมันอร่อยดีนะ
เนี่ยกินแกงไก่กับแป้งแป้งโรตีของคุณนะอันเนี้ย
อืม เออ ชอบมากเลยแป้งนั้นน่ะ แล้วแป้งนี้ก็ชอบเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยไก่ก็คือชิ้นโตๆเลยกับแกงไก่
อืมเป็นอกไก่เป็นอกไก่เหมาะกับคนที่ดูแลสุขภาพนะคะก็ชอบความแบบว่า
อืม
ไม่ไหม้ <laughs> ไม่ใช่มันไม่ถึงกับไหม้นะมันจะมีความเกรียม
เนี่ยแหละอร่อยเหนียวเหนียวนุ่มๆ
เออแล้วแล้วมันหอม อืมเนี่ยอร่อยเสียดายอ่ะ พานิปุริ
อันนี้บุรี
พานิปุริอร่อยมากจริงๆร้านเนี้ยทำไมถึงเลิกทำก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ สรุปง่ายๆนะฮะเมนูที่เขาสั่งมาทั้งหมดนะไอเมนู
อืม
recommend ที่เป็น lamb อ่ะคือเข้มข้นที่สุดส่วนแกงไก่อ่ะมาตรฐานอยู่แล้วอร่อย
อืม
แล้วก็ไอแป้งปลาประดับที่ผมสั่งอ่ะนะผมชอบมากโคตรอร่อยแล้วก็แป้งนานก็มาตรฐานนะฮะแล้วก็ดาวที่แม่อยากกินก็มันคล้ายๆถั่วที่รสอ่อนๆหน่อยไม่ไม่เค็มเค็มอ่อนๆอะไรเงี้ยหวานนิดๆหวานนิดเดียวอะไรเงี้ยหอมๆเบาๆที่คุณชอบคือโรตีแป้งโรตีแป้งอ่ะมันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆเขาทำมาร้อนๆมันก็มีความกรอบเบาๆให้แบบไม่ไหม้นิด
อืม นะ แต่ว่า ความโรตีอันเนี้ยชอบมันคล้ายๆพิซซ่าเรา
ก็ผมอยากใส่ไอ้แป้งแป้งไอ้กรอบๆไอ้แป้ง
ได้ก็สั่ง
แป้งเนี่ย
สั่งมาสั่งมาเพิ่มมา
มันชื่ออะไรนะ
ปลาปลาดำเนี่ย
ปลาประดับอีกที่หนึ่งครับเอาไอ้เนี่ย
เฉพาะแป้งอ่ะอ๋อเขารู้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มันมันเฉพาะแป้งเลยแหละ
อืม
มันอร่อยมากไอ้แป้งเนี่ยอร่อยโคตรๆผมเคยกินที่โรงแรมไงแต่
อืม มันน่าจะมีแบบขายเป็นถุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้โห
เหมือนเลย snack time
ไอเนี่ยไอเนี่ยควรสั่งเลย เออเดี๋ยวเราต้องทำกิจกรรมอย่างหนึ่งก่อนทุกคนก็คือการร้อง Happy Birthday พี่ก้าว
ไม่เอาไม่เอาไม่ร้อง
อ่าแม่เตรียมตัวร้องเบาๆร้องเบาๆมาคุณคุณต้องร้องให้ตัวคุณด้วย
เอาสิ ไม่เอาไม่ร้อง ไม่เอา
คุณร้องให้พี่ก้าวด้วยมา To you
อันนี้คือต้อง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ยกมือด้วยเหรอ ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย
Happy birthday to you <laughs> โอ้พนมมือกัน ด้วยความเคารพมากๆนะฮะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะสวัสดีครับพี่
ผู้ใหญ่ให้พรก็ต้องรับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่สวัสดีครับ
ยี่สิบแปด
ที่แปดนะฮะ โอเคก็ยังคงเป็นพี่ก้าวของผมเสมอก็เดี๋ยวถัดไปว่าจะไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงแม่ยังไม่เคยไปไงพี่ก้าวไม่เคยไปก็เดี๋ยวลองพาไปดูเดี๋ยวไปจอดสามย่านมิตรทาวน์ไป อันนี้คือการเก็บตังค์ของเขานะครับกระเป๋าตังค์
เขาก็เอาบิลใส่กระเป๋ามา
บินใส่กระเป๋า <laughs> อิ่มเรียบร้อยนะฮะคิดตังค์กับกระเป๋าตังค์ที่แม่และพี่ก้าวชื่นชอบนะฮะ
อิ่มแล้ว <laughs> ดูน่ารักดีอ่ะรู้สึกว่าจะต้องกินขนมต่ออ่ะ
เดี๋ยวเราก็เลยจะไปสามย่านมิตรทาวน์ไง
ใช่รู้สึกว่าอยากจะกินมิฮิมิฮิ
มีมีฉลองวันเกิดอันนี้ก็ถือว่าได้ทำให้ฝันของพี่ก้าวเป็นจริงนะแล้วก็แม่เองก็ได้ฝันเป็นจริงไปด้วยในวันเกิดพี่ก้าวเพราะว่าเขาอยากกินดาวมากคือไปดูคลิปอินเดียไง
อืม เห็นมัน
ผมว่าจริงๆไอ้คลิปอินเดียพวกนี้ที่ไปดูกันเนี่ยมันมีผลที่ทำให้เราอยากไปสัมผัสวัฒนธรรมเขามากเลยนะอย่างเช่นพี่ก้าวเนี่ยกับพานิปุริเนี่ยก็คือบ้าคลั่งพานิปุริแต่ก็ดันไม่มี
อ่า เออไม่เป็นไรแต่อย่างอื่นก็อร่อย
เดี๋ยวถัดไปไปสามย่านมิตรทาวน์แล้วกันพาพี่ก้าวไปกินมิฮิมิฮิ
เพื่อไปกินมิฮิมิฮิจะได้สมหวังในทุกๆด้าน <laughs> สมหวังทั้งคาวและหวาน
ลืมกะว่าจะไปถ่ายรูปพี่ก้าวด้วยวันเกิดไม่ได้ถ่ายห่วงกินอย่างเดียว นี่เอากล้องมาเนี่ยมันก็จะเอากล้องใส่กับ Gravity Move Reform X มามาทำไมเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม ถึงแม้ว่าเราจะมีกระเป๋ากล้องที่ใส่กล้องได้อย่างครบถ้วนและสะดวกโยธินแล้วเนี่ยแต่ความตะกละก็ไม่เข้าใครออกใคร
เออ ซึ่งวันนี้ผมเอากล้องอะไรมาเนี่ยผมต้องให้คุณดูเนี่ยมันอาจจะเป็นกล้องตัวที่ผมใช้อยู่ประจำแต่ว่าเลนส์ตัวนี้ มันเป็นเลนส์ที่พี่ก้าวชอบมาก เอฟ อี ห้าห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด แซดเอ
ไม่ก้าวชอบสามห้า
อ๋อโอเคติดกับ เอ เซเว่น อาร์ Mark ไฟว์
แล้วเราใช้กล้องอะไรถ่ายอยู่ตอนนี้ตอนนี้เราใช้กล้องอะไร Action สี่
มันคือ ดี เจ ไอ Osmo Action สี่ นะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็
อืม สะดวกดีเบาๆ
ให้พี่ก้าวได้ลองถือถ่ายจริงๆมันควรจะเป็นพี่ก้าวที่ถือไม่ใช่ผมดิเดี๋ยวก็ ไปสามย่านมิตรทาวน์ไปกินมิฮิมิฮินะผมก็ไปหากาแฟกินด้วย
วันนี้ก้าวก็มากับกระเป๋านิดโทสนะ
นิดโทษ
ข้อดีของเขาคือ แพดสบายมากเลย อุ้ย
อ่ะมาถึงแล้วสามย่านมิตรทาวน์นะฮะ let's go ฮึบ
เพื่อมากินมิฮิมิฮินะ
อืมมิฮิมิฮิที่พี่ก้าวใฝ่ฝัน
มิฮิมิฮิอ่ะไม่ค่อยได้กินเลยหากินที่อื่นไม่ได้ใช่ป่ะ
เยอะแยะ
สั่ง search ใน ไลน์ แมนก็ไม่มีส่ง
มันก็มีอยู่ที่สยามสแควร์วันก็มีขายอันนี้ก็คือจอดรถแล้วก็ขึ้นไปก็เจอมิฮิมิฮิ
คุณจำที่จอดได้นะ
จำได้ดิพาพี่ก้าวไปมิฮิมิฮิ
เออจริงๆที่เนี้ยของกินเยอะ
ใช่
แต่ว่าก็จะชอบมิฮิอ่ะ
นี่มิฮิอยู่นู่น
ปะสั่งมิฮิดีกว่า
เอามาให้ผมอันนึงแล้วกัน original
นี่ไง เอา original สองค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วลาเต้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ไป
มาแล้ว ดูถุงถุงเขาดูถุงเขา
ไป หาที่นั่งกินไปเนี่ย
คุณดูถุงสิเนี่ย
อืมที่มีที่เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม original
ใช่ความนิ่มเบานุ่มหวานอ่อนๆเนี่ย
เฮ้ยกินรสอะไรก่อนดีอ่ะ
ทำให้มันอร่อย
เนี่ยลาเต้แน่ๆเลยดูสี
ผมไม่เคยกินรสอื่นเลยนอกจาก original มันมีส่วนคล้ายเอแคร์แต่มันก็มีความเป็น
โอ้
crumble อยู่
ชิมสตรอเบอรี่กันมะ
มันคือ original ที่มีกลิ่นสตรอเบอรี่อีกอันอะไรเนี่ย
Original
original ทำไมผมไม่ได้กินกาแฟเนี่ย
เอาไหมล่ะก็จะถามเนี่ย ดูเหมือนไม่อยากอ่ะแต่ก้าวมันอร่อยนะ
ผมบอกตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าไม่อยาก
ก็คุณบอกคุณจะกิน original เท่านั้นอ่ะ
ผมไม่ได้บอกเท่านั้นผมบอกผมจะกิน original เท่านั้น
อ่ะ
เฮ้ยกาแฟอร่อย
อืม
กาแฟอร่อยกว่าสตรอเบอรี่ขมขมหอมหอมอ่ะ
กาแฟอร่อยกว่า original ด้วย
เป็นไงอร่อยไหมกาแฟ
กาแฟอร่อยสุดอะลาเต้
กาแฟกาแฟเข้ามากเข้ากันมาก
มันเหมือนกับว่าเราเราอยากกินเอแคร์เอแคร์กาแฟอย่างเงี้ย
ใช่คือมาสามย่านมิตรทาวน์เพื่อสิ่งนี้
อืมก็ว่าสตรอเบอรี่เฉยๆอะ
ไปซื้อวุ้นกบให้ผมกินหน่อยไป original เหมือนกัน
อีกแล้ววุ้นกบอยู่ไหน
นี่ไง
original วุ้นกบเหรอ
original วุ้นกบวุ้นกบก็กิน original อีก
แม่เอาไหม original วุ้นกบนี่หมายถึงอันไหนอะ
นี่ไง signature เนี่ยน้ำผึ้งมะนาว
อ่ะคุณไปสั่งปะ
น้ำผึ้งมะนาววุ้นกบอ่ะ
นี่น้ำบ๊วยอ่ะ
บวยก็มีตั้นสุยเลยวุ้นกบก็คือที่ไต้หวันที่เราเคยไปกินกันไง
เอาน้ำผึ้งมะนาววุ้นกบค่ะ แล้วก็ตั้นสุยค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะชาเขียววุ้นกบ
ก็ไอ้ที่มันอยู่ในวุ้นกบไงมันเป็นสมุนไพรไงอันเนี้ยวันเกิดก็ได้กินของอร่อย
โอนแล้วนะคะ เสียดายไม่สมหวังอยู่หนึ่งเรื่อง
พานิปุริ
ก็ไม่เป็นไรส่วนใหญ่อร่อยก็โอเคแหละค่ะค่ะ
นี่วุ้นกบ
เจาะเลยว่า
วุ้นกบเจาะสิเจาะเนี่ย
อ่าอันเนี้ยแบบบวย
ไม่ของคุณชาเขียวอะให้แม่เราลึกถึงเวลาที่ได้ไปไต้หวันใช่ไหมผมไปไต้หวันมาสามรอบแล้วเนี่ย
ชาเขียว
เปรี้ยวๆหวานๆมีวุ้น
ชาเขียวก็หอมดี หอมดีนะ
มันคือความอร่อยของน้ำผึ้งใส่มะนาวแล้วก็มีวุ้นตามนั้นแหละเราลึกถึงความเป็นไต้หวันเรากำลังจะไปวัดนะฮะเพื่อให้พี่ก้าไปทำบุญ
จะให้เก้า ใครจะให้เก้าช้อปปิ้งก่อนเนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกนะครับพี่ก้าวเพื่อข้ามไปที่วัดหัวลำโพง
เอาพอเราออกมาแดดก็ออกคืออะไรอะ
อยากขี่จักรยานเล่นมาเนี่ยจักรยานไฟฟ้า
เป็นที่ไหน
ที่รถเขาติดอยู่เนี่ยคือเขารอเราข้าม
เราไปข้ามเดี๋ยวไปเนาะ
แต่ว่าคุณต้องรอแม่
อ๋อแต่ แม่รีบก็ไม่ได้
แม่รีบไม่ได้แล้วพอเราไปถึงนะตามทฤษฎีของเมอร์ฟี่แล้วมันก็จะต้อง
มัน มันก็จะแวบๆให้เรารีบ
ให้เรารีบคุณลองเล่าทฤษฎีเมอร์ฟี่ให้ฟังดิที่คุณร่ำเรียนมาจาก เอ แบค เนี่ย
โอ้ยคุณอย่าพูดอย่างนี้อย่าอ้างสถาบันบางทีเราก็ไม่จดไม่จำพอสอบเสร็จเราก็คืนครูหมด
อ่ะเล่าเรื่องเล่าทฤษฎีเมอร์ฟี่ไหมไป
เป็นทฤษฎีที่กวนประสาทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันหมาย
ไม่ใช่เอาดีๆทฤษฎีเมอร์ฟี่คือพูดถึงความซวยพูดง่ายๆ
เออเออความสุข
เช่นคุณทาแยมไว้ที่ขนมปัง
แล้วทำหล่น
คำถามก็คือขนมปังจะเอาฝั่งไหนลง ระหว่างฝั่งที่เป็นขนมปังกับฝั่งที่เป็นแยมถ้าเอาฝั่งที่เป็นแยมลงมันคือเละ เละบนพื้นคุณต้องถูแบบยุ่งยากแต่ถ้าเอาขนมปังลงคุณแค่หยิบแล้วกวาดนิดหน่อยจบ
แต่จริงๆมันก็ไม่ถึงกับเป็นทฤษฎีเมอร์ฟี่นะเพราะว่ามันก็คิดตามน้ำหนักถูกปะล่ะ
อ่า อ่า
เราทาแยมเข้าไปมันก็หนักนะ
ซึ่งทฤษฎีเมอร์ฟี่บอกว่าแยมจะต้องแปะลงพื้น
แปะลงไปที่พื้น
ใช่
ไป
ไป แต่มันก็ยังมีทฤษฎีเมอร์ฟี่อีกไม่ใช่เหรอ
ถ้าวันไหนที่เราเอาร่มไปฝนจะไม่ตกแต่ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้เอาร่มไปฝนจะตก
เออ
มันก็คงเหมือนกับวันไหนที่เราล้างรถ
เออ ฝนจะตก
ฝนจะตกเออนั่นแหละ
นั่นแหละอะไรที่มันเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นวะเงี้ยไอ้ทฤษฎีเมอร์ฟี่เนี่ยแหละ
เดี๋ยวไปเจอที่วัดป่ะ
เนี่ยมันจะเจออะไรวัดอยู่ข้างหน้าเนี่ยวัดอยู่เนี่ย
ข้ามถนน ดีนะ
พี่ก้าวกำลังจะเข้าวัดเข้าวากับแม่นะฮะสองคนนี้ ไป อ่ะคุณตรงเข้าไปเลย แล้วคุณก็เดินไปที่โต๊ะรับบริจาค นี่เดินไปที่โต๊ะรับบริจาค
แล้ว เดี๋ยวกันนะแล้วเราอ่ะสแกนได้ไหม
อืมได้หมดแล้วไป ไปเดินไปที่โต๊ะรับบริจาค ที่เขามีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วคุณก็ไปทำการบริจาคทำบุญลงศพแค่นั้นเอง
อ่านให้ดี
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะง่ายดี
ผมบอกแล้วว่ามัน easy แต่ว่าตรงนู้นน่ะก็จะเป็นผมก็เคยเดินเข้าไปตรงนู้นนะเขาเอาอันนี้ไปแปะเอาไว้ที่โรง
เออ เหรอ
เออไปดีป่ะเอาใบสีชมพูไปแปะ แล้วคุณก็เดินไปแปะไว้ที่โรง ตาแบงเปียก แปะตรงไหนก็ได้
ไว้นี่ดีกว่า
เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือพาพี่ก้าวมาทำบุญลงศพที่วัดหัวลำโพง
ดีจังเลยวันเกิด
นะ
ได้ทำบุญด้วย
จริงๆวันเกิดคือพรุ่งนี้นะเป็นทำบุญล่วงหน้า
นี่มีหนังสือสวดมนต์ด้วยอ๋ออยากเออก็ก็อยากทำนะ
อืม อ่าพวกคุณก็ทำบุญไปนะฮะ
ก็คือใส่ตังค์ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่ก็หยอดเข้าไปอย่างนี้แต่ว่าคุณยังไม่ได้ใบเสร็จ
เออไม่เป็นไร ไปก็ไปป่ะเสร็จแล้ว
ไป let's go
ง่ายมากเลย
ก็ผมบอกแล้วว่ามันง่ายนอกจากนี้ก็ยังมีคล้ายๆกับน้ำมันอ่ะเออผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เออ เขาเออเออเข้าใจเหมือนเข้าใจอยู่ที่วัดไอ้นี่ก็มีวัดเทพก็มี
เออ เออคือใส่น้ำมันใช่ไหมก้าวสักอย่างหนึ่ง
เหมือนแบบ เป็นเคล็ดหรอที่เขาแบบว่า
น้ำมันเพลิง
เพิ่มความรุ่งโรจน์ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะอย่างนั้นครั้งแรก
ครั้งแรก
แล้ว ใกล้สามย่านมิตรทาวน์ขนาดนี้คุณคิดดูดิ
ดีเนาะมาสะดวกด้วย
เออ ใช่
ปากลับไปสามย่านมิตรทาวน์กัน
กลับไปกินกาแฟทีมหน่อยแล้วกันผมยังไม่กินกาแฟ
ได้ทำบุญแล้วก็สบายใจ คนแก่ไปเอาแบบผ่านตลอดแม่แม่ไม่ต้องรีบแม่ไม่ต้องรีบ <laughs> เขาเห็นแก่เขาให้อภัย
ให้อภัยคนแก่
<laughs> ให้อภัยคนแก่
เนี่ยครับ นะข้ามหลายต่อนิดนึง
เรา มีความแก่แล้วก็จะดีอย่างเงี้ยเขาก็จะสงสารไงแบบ
อ๋อ
ไม่เป็นไรข้ามข้ามอย่างงี้แน่ๆก้าวรู้
อืมเราจะไปกินกาแฟนะฮะแต่ว่าเราจะไม่เดินแอร์เย็นๆเราจะเดินแบบชิลๆร้อนๆริมถนนแบบนี้
ร้อนๆ แบบเย็นๆเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนอย่างเงี้ย
ใช่นั่นแหละที่เราต้องการเลยแหละครับส่วนแม่ก็ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆยังดีนะที่เขาเดินได้
เจ็บมะ มันอาจจะแบบว่าช้าๆหน่อยใช่ไหม
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเข่าเข้าที่แล้วก็ไปผ่าอีกข้าง <laughs> มันได้เท่ากัน
ผ่าผ่าใช่ไหม
ตอนนี้พอผ่ามาข้างนึงแล้วมันก็เลยสั้นข้างยาวข้างขาเขาอะ
แต่หมอเขาให้ใส่รองเท้าแบบเสริมส้นข้างหนึ่งอะแต่ก็ดีที่ไม่เจ็บ ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วก็ดีไม่งั้นเดินก็เจ็บเนาะทุกคนก็ต้องออกกำลังกายขาไว้เทรนเนอร์เขาบอกว่าถ้าเรามีกล้ามเนื้อ มันเราก็จะล้มยาก สมมติถ้ามันเกิดอะไรอุบัติเหตุขึ้นมาแบบเราก็จะล้มยากหรือถ้ามันมีอะไรมันก็จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะช่วยรองรับ
จะถึงแล้ว เนี่ยเดินไปสุดจากฝั่งนู้นมาฝั่งเนี้ย
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมทิมฮอตัน
นี่ไงทิมฮอตันนี่
ที่ถ่ายกับถ้วย
กาแฟทิมนะฮะทิมพิธานะฮะไม่ใช่ทิมฮอตันนี่ไปเข้าตรงถ้วยใหญ่ๆนู้น
อ๋อ ทิมฮอตัน
นี่เดินไป นี่ฮะถ้วยขนาดบิ๊กบึ้ม
เนี่ย น่ารักดีเนาะ
เฮ้ยพี่ก้าวลองลองทำเป็นแบบจับถ้วยดิมาทำไม่ได้วะเออเออได้เหมือนกันเว้ยวีพงเหมือนกัน หรือวีพงมันเริ่มต้นจากอะไรที่เป็นแบบนี้วะ เออได้แหละช่างมัน <laughs> ทำไม่ได้ <laughs> อันเนี้ยแต่ถ้วยมันใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่าตัวพี่ก้าวเยอะเลยอะ
เข้าทางนี้เหรอ
เออ แล้วก็ไปซื้อกาแฟให้ผมหน่อย
คุณไปซื้อเองปะก้าวถือให้มา
อเมริกันโอ้โหคนเยอะเว้ย จะมีที่นั่งวะเนี่ย
ซื้อแล้วไปกินในรถปะ
มันไม่มีที่นั่งเว้ย
ซื้อเอาถ้วยกลับบ้านอ่ะ มา
ฮะ
ซื้อเอาถ้วยกลับบ้านมา
ผมจะกินมัทฉะ อันนี้คือสิ่งที่ผมหากินได้ยากมากมันหมดตลอด วันนี้มันมีเอาอเมริกาโน่ร้อนแก้วกลางครับแล้วก็เอาโดนัทมัทฉะครับเพิ่งรู้ว่าทิมฮอร์ตันตอนกลางวันคนเยอะมาก
ดูผมดิ
ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ขอบคุณครับผมนึกว่ามันจะชิลๆแบบตอนกลางคืนซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ในเวลากลางวันผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แต่อย่างน้อยผมก็ได้กินโดนัทมัทฉะนะฮะที่หากินยากมากที่ทิมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมมาตอนเย็นหรือตอนค่ำเงี้ยมันหมดอะแล้วเขาก็ทำไม่เยอะอะ
หรือเขาทำชิ้นเดียวเราก็ทำ
วันนี้
mission ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานที่เรารักต่อ
จริงบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมช้อปปิ้งกับเราด้วย
อืมงานที่รักคืออะไร
งานที่เรารัก
ทำออเดอร์
ทำออเดอร์ <laughs> ซื้อของ
โอเคขายของนะฮะขายของตามนั้นครับ ครับ
โอ้โหพี่ก้าว สวัสดีพี่
พี่จะหนีออกจากบ้านแล้ว
พี่เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุเรียนนี้น้องสาวอะพี่
อ๋อ
เอาครับ
น้องสาว
นี่คือทุเรียนจากจันเมษา
ใช่พี่
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งพอดี
โอ้ยจะจับอย่างนั้นเลยเหรอคะ
คุณเดียรู้ไหมว่ามันจะเป็นวันเกิดพี่ก้าวเนี่ย
อ่ะไม่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาจริงเหรอ
วันเนี้ยผมเพิ่งไปกินวันเกิดเข้ามา
เอาเหรอ
ที่ร้านอาหารอินเดีย
โอ้
เพราะงั้นคุณเดียคุณต้องร้องเพลง Happy Birthday
ไม่ต้องร้องไม่ต้อง
Happy Birthday ครับพี่ก้าวครับ
ไม่ โอ้
สุขสันต์วันเกิดแล้วกันครับพี่ก้าว
คุณขวัญวันเกิดพี่
ใช่ครับ
ด้วยทุเรียน
ส่วนไอ้สองลูกเนี้ยปอกกินพรุ่งนี้ได้ครับ นี่ครับพี่ก้าว
ไป
Happy Birthday ครับทุเรียน
นี่ตั้งใจ
Birthday ครับใช่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดพี่ก้าวแล้วนี่ผมไปเอากับน้องแบบเนี่ยน้องแบบไอ้นี่เลยเนี่ย
Happy Birthday
To you
คุณรับคุณรับ
สวัสดีค่ะ
คุณรับ
เอาทุเรียนมาให้
โอ้ย
อันนี้อันนี้มันก็จะเกินไปพี่ก้าวเนี่ย
ใช่
นี่ไม่ใช่ครับหมายถึงพี่ก้าวยกเนี้ยครับ ผมปล่อยแล้วนะพี่ก้าวนะ
ไหวเปล่าไหวไหม
ไหวแหละยก weight อะ
เขายกได้น้อยมาก
ที่เห็นยุ่งๆไม่ค่อยเจอในไลฟ์ก็เนี่ยแหละพี่เนี่ย
ปลูกเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่จังหวัดอะไรคะ
เลย
เลยครับ
อ๋อ อุดเลยมีทุเรียนเนาะ
ใช่ครับ
มีค่ะ
โอ้
ไหนพี่ก้าวทำท่ากินดิ
ไม่ต้องเลยไม่
ทำท่ากินทุเรียน
เอาให้น้องๆกินดีกว่าเนี่ยทุกคนชอบ
พี่พี่ก้าวไหนเมื่อกี้พี่ก้าวบอกว่าชอบทุเรียนมากเลย
พี่ไม่ได้บอก
ที่มาให้ปีที่แล้วเนี่ยแม่งเก็บไว้เลย
อ๋อ
เก็บไว้
อร่อยอร่อยกันใหญ่
ไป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 ถือธงถือธง
เลย
อยู่ตรงนี้เลยอะเลย
เดี๋ยวจะหายใจเข้าเยอะ
อ่าสบายมาก
ๆเดี๋ยวจัดกล่องแป๊บนึง
เออกั้นหายใจไว้นะ
กินมา
หนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เจอกันครับ เรียบร้อยฮะ อันนี้ก็คือ vlog วันเกิดพี่ก้าวมีเซอร์ไพรส์นะฮะ อยู่ๆคุณเดียก็เกิดแรงบันดาลใจ เอาทุเรียนมาให้ โดยคุณเดียไม่รู้ว่าวันเนี้ย
เขาอะ
เราไปกินวันเกิดพี่ก้าวมา
เขาว่าถ่ายรูปทุเรียนที่เขาส่งออก
อืม
แล้วมันก็เหลือจากการส่งออก เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดู เยอะมากกะว่าถ้าเขาให้หมดนี่เนี่ยก็จะย้ายหนีออกจากบ้าน
อืม
ย้ายไปอยู่ที่อื่น
อืมส่วนแม่นี่แม่ถือธงนี่แม่มานี่แม่นี่กำลังถือธงนะฮะเนี่ยทุเรียนจันเมษาที่คุณอาจจะไม่สามารถซื้อได้
เพราะเขาส่งออก
เพราะเขาส่งออกมาหลอกวันเกิดพี่ก้าวตามนี้ครับสวัสดีครับ
โอเค เจอกันใหม่ว่าล็อกหน้าค่ะ